ครับพามาชมกระบะฟอร์ด ผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับ เนี่ย แต่เคยเห็นวิ่งตามถนนนั่นแหละ แต่คือช่วงล่างคือแบบ สุดยอดครับ เนี่ยเดี๋ยวพามาชมนะครับ เนี่ยครับบางคนก็จะเห็นวิ่งตามถนนนะแต่ผมไม่เคยสังเกตช่วงล่างนะครับ นี่ครับเป็นด้านหน้านะครับ คือคนไม่มีตังก็ ซื้อไม่ได้อะเนาะ ผมไม่ได้พูดผิดเนาะคนไม่มีตังก็ซื้อไม่ได้แน่นอนนะครับ <laughs> เนี่ยครับดู เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับ เนี่ยครับ ดูเลยครับ ดิดหลังด้วยครับ เขาเรียกฟอร์ดรุ่นอะไรครับเนี่ย คงจะแพงอยู่นะผมว่านะน่าจะช่วงล่างเอเวอเรสต์เลยหรือเปล่านะครับ เนี่ย ดิดหลังด้วยนะครับ ดู อันนี้คือรถเอามาพ่นกันสนิมที่ร้านผมนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับ เนี่ยช่วงล่าง โอ้โห นี่ฟอร์ดรุ่นอะไรครับ ดูช่วงล่าง จำไม่ผิดใช่ช่วงล่างเอเวอเรสต์เลยหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ มีดิสหลังด้วยนะครับ ช่วงล่างยางหนึบ แน่นเอียดนะครับ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะครับ ใครรู้ก็ บอกทีนะครับว่าฟอร์ดรุ่นอะไรครับ เป็นรถกระบะตอนเดียวนะครับ เป็นผู้หญิงขับมานะครับ ผู้หญิงขับ ที่เขาบอกว่า เอาไว้ใช้ในสวนขี่เข้าสวนเฉยๆนะครับดู โอ้โหช่วงล่างนะครับ นี่กระบะนะครับ อันนี้คือรถเอามาพ่นกันสนิมนะครับ เราล้างทำความสะอาดให้อยู่นะครับ ก่อนพ่นนะครับ เดี๋ยวรอชมพ่นเสร็จอีกทีนึงนะครับ โอ้ดิดหลังด้วยครับ สุดยอดนะครับ ขี่เข้าสวนคงจะนิ่มน่าดูนะครับ เนี่ยครับรุ่นอะไรครับบอกทีช่วงล่างเนี่ยเป็นของเอเวอเรสต์เลยหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจ โอ้โห ยอดครับ เพิ่งเคยเจอ